ไข่มันปาใส่หัวผมอะ <laughs> ไอพี่บิ๊กกระต่าย อิจฉาละสิชุดเต็มนะเฮ้ยอิจฉาละสิไอ้บอท ไอ้บอท ไอ้บอท ไอ้บอท
มาในโรแลนด์ ไปคาทันเซีย
ใช่ มันอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้นุ่นบอกเอ้า
<laughs>
บอกเลยอะร้องอะมึง ร้องเอ้า
เอ้า
หารถ
เจอแต่กระเช้าอะแทนได้ปะ มีซ้ายมือแต่เราพ้นไปแล้วอะ
นั่นไงข้างหลัง
นั่นน่ะเอาไหมล่ะข้างหลัง เพื่อนก็เลี้ยวไปที่รถนะ ไม่เพื่อนลงบ้าน เพื่อนมาลงบ้านบนเขา แล้วเราจะไปไหนตกลงไป โอ้โหผมไปนี่นะ
หืม
ตริกะ ผมไปไกลเลยนะ อย่างน้อยมันก็อยู่ในวงของผมล่วงหน้าไปก่อนเด้อ
ไหนอะ
มาร์ค2พี่รับเพื่อนไปด้วยไหม
ไปรับดิไปรับดิเออไปรับดิเพื่อนมากับกูแล้ว
ไปเปล่า ไม่ไปทิ้งนะ มาเลยเพื่อน
มันมาป่ะนะ
มาไม่มาได้ไงล่ะเดี๋ยวผมพาไปดาวคู่ให้ดูเลย <laughs> พี่ชอบบอกอย่านะ
เออ อยู่ไกลกันนะ ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆนะ
ไม่เป็นไร ผมนี่ระดับ ซุปเปอร์
เออไอระดับอะระดับม้วนหน้าแล้วก็ตีลังกาคอหักอะ
<laughs> เจอผมในระดับปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรองเลยนะ เฮียละ
ไม่ ไม่อะ
ต้นไม้ต้นไม้อาร์มสตรองต้นไม้ รถมันลอยอยู่มันเลี้ยวหลบไม่ได้ เกือบไปเกือบไป เป๋เป๋เป๋ นี่ถ้ามาคนเดียวนะผมตีลังกาโชว์ไปนานแล้วเนี่ย นี่ติดที่ว่ามากับเพื่อนเนี่ยจะตีลังกาโชว์ก็ไม่ได้
กูว่ากูได้ยินเสียงรถ
ผมไม่ได้ยินทีนะผมเลยถามอยู่ฝั่งไหน จะเป็นไปได้ที่จะมีคนมาเพราะที่นี่มันก็น่าสนใจ ใช้ได้ วงอะมันโดดไม่ถึงอะตรงนี้นอกจากมาฟาร์มเหมือนเราอะขับรถมาฟาร์มเหมือนเราอะได้
อืม
แต่ถ้าให้โดดมาเลยโดดไม่ถึง ขออนุญาตยิงควันเล่นครับ มันเล็งยังไงวะ150ยิงนี่แล้ว150เหรอ นี่เรา150เล็งนี่แล้วเล็งนี่แล้วยิงตกตรงนี้ มันใช้ระบบเล็งยังไงวะพี่
ไม่รู้
ผมเล็งไม่เป็นนะ ยิงเล่นไป 2-3 นัดแล้วเนี่ย ยิงให้เพื่อนสงสัยว่ายิงอะไร ที่จริงผมก็มีรถอยู่นะ ไหนๆก็คนละคันแล้ว จัดไปคนละคัน <laughs> เผื่อกลิ้ง ขอดูแมปหน่อยสิอ๋อขับตามถนนก็ไปได้สบายๆเลยพี่ ไม่ต้องวิ่งหิมะให้มันลำบากอยู่ ไม่กลิ้งหรอกนะ <laughs> ไปต่อเลยดีกว่า ไม่จอดละ เราไม่มีที่เล่นด้วยนะเฮ้ยมีโยมาร์ค2ไม่รู้มีคนหรือเปล่าขอไปดูก่อน
อืม เหมือนจะมีเสียงปืนต้อนรับ
มาร์ค2หรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้ ฮะนี่ไง นี่ไง
มาร์ค2 มีอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย ไม่โดนหรอกนะ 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 <laughs>
ไหนกูจอดแล้วเนี่ย มันอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้
นั่นน่ะ
ข้างหน้าเพื่อนยิงอยู่นั่นนะ
รู้แล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาเขียวอยู่มาเขียวอยู่มาเขียว นอก
ปุ๊บวิ่งกลับ
ถอนกลับถอนกลับ ว่า
เอา
อะไรพี่ เอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าเหรอ
เราไม่ได้เข้าตัวเดียวด้วยนะเสียงอ่ะ โอ้เข้าหลายตัวเข้าหลายตัวไม่ได้เข้าตัวเดียว จะขึ้นไปช่วยเพื่อนก็ไม่ได้มันด้านมาหลายตัว เข้าวงต่อไปเลยพี่
เดี๋ยวดิติดกันอยู่เนี่ย
<laughs> ผมมาแล้วเนี่ย ยิงน็อกได้ตัวหนึ่งผมถอนเลย ถือว่าได้เปรียบแล้ว ขึ้นเนินนี้มีแต่ความตายล้วนๆเลย มีแต่ความตายอยู่บนเนิน เหี้ย โคตรเหี้ยเลย แม่งยืนกันเต็มตี้เลย
ไม่เชี่ยนั่นไงกูว่าแล้ว
ไปหาพี่เช่าดีกว่าทางนี้เต็มตี้เกิน แอบได้ไหมพี่แอบอยู่เปล่า เบอร์3ถึงตัวยัง
ถึงแล้วแต่ว่า
เข้าไม่ได้เหรอ เอา
เรียบร้อย เออนั่นแหละ มันยิงยาก
เอาเบอร์3 <laughs> ยิงเฉียวไปนิดนึง